ไปดูโคราบี ไปดูโคราบีไปปลูกก่อน เยอะแยะถ้าจะซื้อเอาเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าที่อากาศสดใสนะคะ วันนี้ออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ไปจ่ายค่าเสียค่าปรับ <laughs> วันนั้น ที่แฟนยายขับรถเร็วอ่ะ นึกว่าจะแพง เออไม่แพงเท่าไหร่เพื่อนๆพันกว่าบาท สี่สิบยูโร
Ui, der viel Schaf hier. Ja, ja.
โอ้ เอ็ดเฟรเซนวันเซนชมาวิเมน
Wer ist das? Ah, ja, bei mir die Viecher. Wahrscheinlich, wenn sie gezwungen wären.
โอ้ยเกิดจดเกลรับลือเต็นนะ
Ja, blüht schon.
ไอ้คาโลนาเริ่มเริ่มออกดอกแล้วแต่แถวนี้ไม่มีนนมองไปทางโน้นเห็นสีเหลืองๆอืม เสียดาย
Herrlich, so ein Tag, herrlich.
นะ ดูดิอากาศเพื่อนๆวันนี้หืม Sag doch heute Akat schön, dann nächsten Tag wieder regnet.
Ja, aber das ist okay, wenn es dauernd bloß regnet, das ist scheiße. Und wenn dauernd trocken, auch nicht gut. Feucht wäre, wäre auch mürbe.
วันนี้ดูบรรยากาศไปได้บรรยากาศบรรยากาศข้างถนนเพราะว่ามันสวยมาก เวลาถ่ายนี่ดูดอก แอปเปิลเนี่ย โน่นเหลืองๆนู่นเพื่อน เหลืองๆนู่นน่ะ มองไม่เห็นหรอกในกล้อง คาโลน่า นี่ข้างหน้าดูสิ ทุ่งดอกไม้นะคะนี่ดูสิดูสิดูสิเพื่อนๆเหลืองอาราม นี่ กำลังจะกำลังจะ เริ่มออกดอกเพื่อนๆยังไม่เยอะยังไม่เยอะ สวยมาก มาถึงก็ทางปิดเลย เขาให้อ้อม ต้องกลับมาทางนี้อีกทีหนึ่งโอ้ย เป็นทางอ้อม
Staucher. Nach Staucher rüberfahren, zurück zu.
เอ้ยขับมาไกลเลยเพื่อนๆ ทางอ้อม นี่แหละเขาทำถนน นี่ดอกคาโลนาอีกแล้วนะคะเนี่ย คาโลนาช่วงนี้เป็นช่วงที่อะไรที่สวยงามสุดๆเลยเพื่อนๆ ช่วงช่วงนี้แหละ ทั้งดอกไม้ทั้ง ดอกหญ้า
Umleitung.
อืม ต้น
Was Umleitung? Wo? Hier vorne, ja.
ยอฟอนดูทางก่อนนะ
Oh, Schatz, vor müssen wir. Da geht eine Straße, die kenne ich.
Ja, ich sag, gehen wir irgendwo erledigen. Oh, Schatz.
Wahnsinn.
ไกลมากเลยอ้อมเพื่อนๆเลย ถ้าไม่อ้อมป่านนี้ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้ยังไม่เพิ่งได้ครึ่งทางเอง โอ้โห สวยมากเพื่อนโอ้โห สุดยอด สวยเนาะ
Hm?
นี่ viel Raff die das hier wenn die Raff viel Getreideฮะ bei
Ja, hier die Ecke, aber andere Ecke vielleicht viel. Ne?
bei uns bei uns auch sehen nur Getreide.
Hm.
ย้อนแสงเพื่อน ถ่ายไม่สวยเลยมันย้อนแสง น่าเสียดาย เฮียโอเค
Ja, hier okay, sag ich auch.
สวนสาธารณะแม่ยายจะไปถ่ายดอกไม้ให้ดูเด้อ ดอกไม้ในสวนสวยๆมันยังเช้าอยู่เพื่อนๆมันยังไม่บานนี่มันยัง ดอกสีขาวยังไม่บานนี่ฟันสิงโตนะคะ นี่ ปกติมันจะบานเต็มไปหมด นี่ เห็นไหม สวยมากธรรมชาตินะคะดอกไม้นี่ ฟันสิงโตกับแก้นเซนปลื้อเทน
Okay.
แวะมาหาซื้อของก่อนนิดนึงเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้จะมีดอกไม้ขายเยอะมาก สวยมาก โอ้ดอกกุหลาบ เต็มไปหมด สวยๆทั้งนั้นแหละเพื่อนๆ
Ah, hier, das wollte
ปีนี้ไม่ได้เอาไม้กวาดมาจากไทยแฟนยายให้ดูไม้กวาดมันไม่มีหรอก ไม้กวาดแบบเราของเขานี่มีแต่แข็งๆแบบเนี้ย ได้นี่ ซื้อดินไปอีก หน่อยหนึ่ง มันไม่มี เนี่ยมันมีแต่แบบเนี้ย เดี๋ยวปีหน้าเอามาใหม่ปีนี้ลืมยายเอามาแล้วยายก็จะ ตัด ตัดไอ้ด้ามมันแล้วค่อยต่อเอา แฟนยายไปทางไหนเนาะ หาไม่เจอ รูบับ ต้นหนึ่งเป็นร้อยนี่ โอ้นี่ผัก ไปดูโคราบี ไปดูโคราบีไปปลูกก่อน เยอะแยะถ้าจะซื้อเอาเพื่อนๆ แฟนยายไปทางไหนแล้วนะ เดี๋ยวจะซื้อต้นไอ้นั่นไปสักสองต้น ไอ้สักกระถางหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ กลับแล้วเพื่อนๆได้ของมานิดหน่อย นี่สวยไหมท้องฟ้า โอ้โห สุดยอดเพื่อนๆเลย
Dahinter.
อืม มาเฮมเมอร์เฮมเมอร์วานเซน อาทิตย์หน้าก็จะไปไลป์ซิก แล้วก็จะมีแขกมาหาอีกน้องชายแฟน อืม วันนี้ดูถนนหนทางนะคะ ดูถนนหนทาง อากาศดีมากเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านก็กินข้าว เสร็จก็ เดี๋ยวจะไปพรวนดินต่อนะคะ จะได้ปลูกผัก พรวนดินให้เสร็จให้เรียบร้อยสวนให้เรียบร้อยเดี๋ยวยายจะ ได้มาทำความสะอาดหน้าบ้านปลูกดอกไม้ ดอกคำมั่นสัญญา ไปได้อันนี้มา ซีเมนต์ เอามา เอามาไว้ทับไอ้ ขาร่ม แฟนยายเขาเตรียมรถมาไว้ตอนกลางวัน ตอนกลางวันพรวนดิน แล้วก็ซื้อน้ำมัน น้ำมันหมดนะ แล้วก็ได้ดิน แล้วก็นี่ ยายซื้อขี้เกียจเพาะ ส่วนอันนี้ก็เพาะแล้วแหละ แต่ว่า ปลูกแค่นี้พอ หกต้นเนี่ย ไอ้ต้น ยายหาต้นกระหล่ำดาวไม่เจอ ถ้าได้กระหล่ำดาวหกต้นก็เอาแค่นั้นพอ ไอ้นี่ปลูกไว้ เออ มันทนหนาวได้เนาะ แค่นี้ก็พอ แล้วอันนี้ได้โคราบี สีม่วงกับสี ขาวเนาะ นี่ได้มาแค่นี้ แล้วก็ บัว